สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับบ้านไร่พากิน channel เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะทุกคน วันนี้เรามาด้วยเมนูเส้นนะคะ แต่เป็น ขนมจีนเขาเรียกว่าอะไร ซาวน้ำปลาร้านะคะ ทุกคนคือต้มน้ำปลาร้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาราดใส่ขนมจีน ผัก ข้างเคียงเราก็เป็นผักลวกทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนกระหล่ำลวก ไอ ผัก กาดเฉียวลวกแล้วก็ถั่วงอกลวกนะคะ ทุกคน แต่ไอ้นี่ไม่ได้ลวกนะคะ ทุกคน อะไรนะ แตงกวานะคะ ทุกคน ไปเลยนะคะ แล้วก็มีของข้างเคียงก็คือปูอัดนะคะ ทุกคนเผื่อเผ็ด ไปเลยนะคะ ขออนุญาต คนให้เข้ากันก่อนนะคะ ทุกคนนี่ พริกยั่วๆไปเลย นี่ เอาผักใส่ด้วยนะคะ ทุกคนผัก เอาผักใส่แบบนี้เลย จะล้นจานแล้วนะคะ ทุกคน นี่ ขยับจานมานิดนึง นี่ ขอให้มันเข้าน้ำเข้าไอ้ผักพริกก่อนนะคะ ทุกคน นี่มีผักอะไรเราก็ใส่ลงไปเลยทุกคน นี่ เมนูผักเยอะๆค่ะ เมนูสุขภาพ <laughs> แตงกงแตงกวาเราก็ใส่ลงไป นี่จะได้เยอะๆเลยเพื่อนๆ นี่คนให้เข้ากันอย่างนี้ไปเลยเพื่อนๆ นี่ น้ำปลาร้าเราปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนต้มสุกแล้วก็ปรุงมาเรียบร้อย นี่จะเราจะมาคนใส่กันอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่ คนใส่กับผักอย่างนี้เลยนะคะ ผักเราเยอะมาก ตอนแรกนึกว่าผักนิดเดียว ที่ไหนได้ผักเยอะมากจริงๆเพื่อนๆชิมน้ำก่อน อืม แซ่บ อยากจะเอาผักด้วยเอาขนมจีนด้วย ไป ไปเลยค่ะ อืม อืม แซ่บเหมือนเดิมเพื่อน อืม ตัวอัดจับ อืม เมนูขนมจีนนี่ เยียวยาได้ทุก ได้ทุกเวลาเลย อร่อยทุก อร่อยทุกเมนู อืม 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 เยอะมาก อืม ตอนแรกนึกว่าทำเป็นนิดเดียว อืม เผ็ด อืม เยียวเยียวใจได้ทุกเรื่อง ขนมจีน อืม อิ่มแล้วเพื่อนๆ ขออีกคำหนึ่งนะคะทุกคน อืม แซ่บมาก นึกว่าทำนิดเดียวเพื่อนๆมันเยอะ บ้านไร่ทำไม่หมดนะคะ แต่อร่อยมาก อืม เผ็ดแบบ เมื่อกี้ทานข้าวผัดไปแล้ว ก็นึกว่าตัวเองจะทานหมด ทำเยอะมาก เพื่อนๆคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์บ้านไร่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคน ทานไม่สุภาพขออภัยด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า Have a nice day.